BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686
สวัสดีคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการBANDEE HATYAI by Smart Radio ครับ มาแล้วมาแล้ว รายการBANDEE HATYAI รายการดีๆสำหรับคนรักบ้านโดยเฉพาะเลยในรายการBANDEE HATYAI ครับ by Smart Radio EP ที่ 30 แล้วครับ โอ้โห เราเดินทางมาถึงช่วงปลายปีเราก็มี EP ที่ 30 ของรายการครับ และก็วันนี้เป็น EP ที่จะบอกว่าสบายๆกับการฟังรายการBANDEE HATYAI เริ่มต้นตั้งแต่ไปกันที่กิจกรรมดีๆ จากรายการก่อนเลยนะครับ ต้องขอขอบคุณกับ SCG Home ด้วยนะครับ ให้การสนับสนุนในช่วงเวลาของรายการด้วย วันนี้เขามีงานดีๆจาก SCG Home มาฝากคุณผู้ฟังกัน เพราะว่า SCG Home เนี่ยเขาจะไปออกบูธที่งานบ้านและสวนแฟร์ที่ไบเทคบางนา ให้คนรักบ้านเนี่ยไปเรียกว่าไปชมและก็ไปติดตามกิจกรรมดีๆ จากงานของ SCG ได้เลยนะครับ ในงานบ้านและสวนแฟร์ 2021 ที่จัดขึ้นที่ไบเทคบางนานะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีไฮไลท์อะไรบ้างที่น่าสนใจในงานนี้นะครับ และก็ เดี๋ยวนะ <laughs> แล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลย จากทาง SCG เขาไปออกบูธด้วยนะครับ อยากให้หลายๆคนไปกันนะครับ เพราะว่าในงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านใหม่สำเร็จรูป รับสร้างบ้านโดยบริษัทเป็นบริษัทพันธมิตรของ SCG Home นะครับ Design Connect ครับ แล้วก็มี Voucher SCG Home สำหรับใช้เป็นส่วนลดในการซื้อสินค้าและบริการที่ SCG Home มูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทครับ รับสิทธิประโยชน์ดีๆ ฟรีมากมาย พร้อมกับมีบริการตรวจบ้าน ก่อนเข้าอยู่มูลค่า 6,000 บาทแถมให้ด้วยครับ มีบริการติดตั้งหลังคาโรงรถกันศาสตร์พิเศษเริ่มต้นที่ 3,400 บาทต่อตารางเมตร มีบริการดูแลบ้าน เช่นล้างแอร์ทำความสะอาดพิเศษเริ่มต้นที่ 425 บาทสำหรับลูกค้าที่ดาวน์โหลดแอป My Home นะครับMy Home App และสมัครสมาชิก SCG Family รับทันที 700 คะแนนสะสมใช้เป็นแต้มเป็นส่วนลดต่างๆ แล้วก็แลกของรางวัลได้มากมายครับ ส่วนอื่นๆก็มีความคุ้มอย่างเช่น รับบัตรเครดิตเงินคืนสูงสุด 24,000 บาท รับบัตรกำนัลเทสโก้โลตัสสูงสุด 11,000 บาท รับสิทธิ์ผ่อน 0% นานถึง 3 เดือนเลยนะครับ และก็ใครที่ เป็นสมาชิก SCG Family ก็รับคะแนนสูงสุดถึง 9 เท่า เมื่อใช้ SCG Home Cash Card ชำระสินค้าและบริการตามที่ บริษัทกำหนดนะครับ พบกันกับงาน SCG Home Clinic ใน งานบ้านและสวนแฟร์ด้วยนะครับเขามี SCG Home Clinic เนี่ยไปให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านนะครับโดยผู้เชี่ยวชาญที่บูธ SCG Home ในบ้านในงานบ้านและสวนแฟร์ครับแต่ถ้าลูกค้าไม่สะดวกไปที่นู่นก็สามารถที่จะลงทะเบียนขอคำปรึกษาได้แบบฟรีๆผ่านระบบออนไลน์กับผู้เชี่ยวชาญของ SCG Home ได้เลย รับข้อเสนอสุดพิเศษอื่นๆมากมายในงานบ้านและสวนแฟร์ครับแต่จะบอกว่าถ้าเป็น SCG Home เขาก็ให้คุณรับสิทธิประโยชน์ดีๆแบบนี้ได้ที่ SCG Home ทั่วประเทศหรือว่าจะเป็นหาดใหญ่สงขลาก็ที่ร้าน SCG Home ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2564 www.scghome.com หรือ SCG Home Contact Center โทร 02 586 2222 นะครับ อันนี้เป็น งานดีๆที่นำมาฝากกันในช่วงแรกครับอีกหนึ่งงานก็คืองานบ้านและสวนแฟร์ไปดูว่าเขาจะจัดเป็นยังไงครับ ปีนี้งานบ้านและสวนแฟร์เนี่ยเขาจัดหลายๆกิจกรรมไว้ในงานเลยนะครับที่รวมไว้ในงานโดยเฉพาะเป็น กิจกรรมที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับหลายประเภทเลยทีเดียววันนี้จะพาไปดูกันว่า ไฮไลท์ของงานมีอะไรบ้างนะครับเรียกว่ากลับมาให้หลายๆคนที่แบบว่ารักบ้านเนี่ยหายคิดถึงกันแล้วนะครับงานบ้านและสวนแฟร์ 2021 เนี่ยเขาก็จัดกันแบบว่าคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช้อปปิ้งซื้อต้นไม้หาของขวัญเดินเล่นฟังเพลงแล้วก็เป็นคอนเซปต์ที่ ใช้ชื่อคอนเซปต์ว่า House of Green นะครับที่ตอกย้ำถึงความสัมพันธ์ของคนบ้านและธรรมชาติเพราะด้วยวิถีชีวิตที่ผ่านมาบ้านเป็นทั้งที่พักพิงและก็เยียวยาจิตใจพบว่าบ้านเนี่ยเป็นได้ทุกสิ่งทั้งที่เรียนที่ทำงานที่เที่ยวทิพย์ก็เป็นได้นะครับคุณผู้ฟังครับหรือว่าจะเป็นที่พักผ่อนจึงเป็นเทรนด์การตกแต่งและก็การสร้างบรรยากาศในบ้านให้แบบมีชีวิตชีวาด้วยธรรมชาติด้วยแนวคิดนี้จึงนำมาสู่ไฮไลท์ของงานก็สามารถที่จะไปดูกันได้ครับงานเนี่ยเขาจัดไปจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมที่ไบเทคบางนาครับงานเปิดตั้งแต่ 9:30 นถึง 3 ทุ่มทุกวันนะครับ อันนี้เอามาฝากกันในรายการของเราด้วยนะครับสำหรับคนอยากจะไปนะครับก็สามารถลงทะเบียนเข้าไปร่วมชมงานได้นะครับมีหลายบูธหลายแบบแต่บูธหนึ่งที่ไม่ควรพลาดที่ต้องไปเลยนะครับนั่นก็คือบูธ SCG Home นั่นเองนะครับ มีการออกแบบต่างๆเยอะแยะมากมายมีสำนักพิมพ์บ้านและสวนนี่ไปออกแบบไปออกงานนี้ด้วยนะก็ไปติดตามกันได้นะครับในแต่ละล็อกแต่ละโซนนะครับโอ้โหต้นไม้เยอะมากสำหรับคนรักบ้านงานนี้ไม่รู้ว่าเป็นงานบ้านและสวนหรือว่างานสวนอย่างเดียวนะครับคนรักต้นไม้นี่เขาไปขายกันเพียบเขาไปโชว์กันเพียบเลยครับบรรยากาศดีมากนะครับอันนี้ก็เอาเป็นกิจกรรมดีๆในช่วงแรกของรายการของเรามาฝากกันเพราะเราบอกว่าวันนี้รายการเราจะมาแบบสบายๆนะครับสำหรับคนรักบ้านโดยเฉพาะเลย2กิจกรรมดีๆในช่วงแรกครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันและก็วันนี้ในรายการของเราบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio เราจะคุยกันที่กิจกรรมช่วงของวันหยุดยาวสำหรับคนที่จะอยู่ติดบ้านไม่ไปไหนอยู่กับบ้านช่วงเทศกาลนี้ครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686
ขอบคุณกับช่วงของรายการ อีกหนึ่งที่เลยที่พลาดไม่ได้เลยครับกับโครงการกาญจนทรัพย์แกลนท่าข้ามด้วยครับ วันหยุดยาวปีใหม่นี้วางโปรแกรมกันหรือยังครับว่าจะไปกันไหนกันดีจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเคาน์ดาวน์ที่ไหนหรือจะไปทำกิจกรรมอะไรกับครอบครัวที่ไหนกันบ้างครับแต่ว่าถ้าใครที่บอกว่าต่อให้เทศกาลไหนๆปีใหม่สงกรานต์ไม่ค่อยจะเที่ยวไหนเลยวันนี้เราจะมาแชร์เรื่องดีๆสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะออกไปเที่ยวนะครับ แต่วางแผนไว้แล้วว่าปลายปีปีใหม่โอเคอยู่บ้านกันแล้วกันนะครับการอยู่บ้านนี่ก็ไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อเสมอไปนะครับยิ่งในช่วงวันหยุดยาวแล้วเนี่ยบางทีการอยู่บ้านเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรที่ดีที่สุดสำหรับหลายๆคนก็ว่าได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการได้ประหยัดเงินได้หยุดพักเฉยๆบ้างหรือว่าการได้เรียนรู้เพื่อทำสิ่งอะไรใหม่ๆบ้างใครที่ เป็นแบบนี้ก็จะเหมาะกับทีมนี้มากก็คือทีมหยุดยาวอยู่บ้านแต่วันนี้เราจะไม่ให้คุณหยุดอยู่บ้านแบบเฉยๆครับแต่เราจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ฟังกันว่าช่วงวันหยุดยาวปีใหม่สมมุติว่าถ้าเราไม่ไปไหนเนี่ยเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้างคุณผู้ฟังครับถ้าเราไม่ไปไหนอันดับแรกเลยถ้าอยู่กับบ้านก็ส่วนหนึ่งแหละ ไม่มีใครมาหาเราไม่มีใครมาเลยที่บ้านเนี่ยก็จะประหยัดเรื่องของเงินไปเยอะครับไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องจ่ายค่าน้ำมันแพงๆนะครับหรือว่าไม่ต้องจ่ายค่าที่พักแย่งกับคนอื่นไม่ต้องไปแย่งกินแย่งซื้อก็ได้เรื่องของการประหยัดอันดับแรกครับเพราะว่าการที่เราไม่ไปไหนเลยในช่วงเทศกาลเนี่ยเราก็จะประหยัดเงินได้มากกว่าปกติเลยนะครับเพราะว่าเชื่อไหมครับว่าวันหยุดอะทุกอย่างแพงหมดเลยที่พักก็แพงใช่ไหมของกินก็แพงนะครับหรือแม้แต่กระทั่งน้ำมันเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแพงแพง แพงตลอดค่าเดินทางต่างๆก็แพงไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินอะไรต่างๆเนี่ยก็แพงไปหมดเลยนะครับสิ่งหนึ่งก็คือเรื่องของการได้ประหยัดครับ2เห็นไหมว่ามีข้อดีนะ2มีเวลาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆถามว่าทำไมก็ใช้เวลาเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆประหยัดแล้วยังได้ประสบการณ์ใหม่ๆข้อนี้หลายคนบอกว่าการอยู่บ้านนี่แหละถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เราไม่ต้องรีบไปไหนไม่ต้องรีบทำอะไรไม่ต้องรีบไปในที่คนเยอะๆเฮ้ยไม่ต้องแข่งกันนะครับเราไม่ต้องไปแข่งไม่ต้องไปรันแข่งกับใครเดี๋ยวไม่มีที่พักเหลือนะถ้าถึงช้าไม่ต้องแย่งเลนถนนกันไม่ต้องแย่งนู่นนี่นั่นกันโอ้โหไม่ต้องแย่งคิวเป้าแบบเข้าปั๊มน้ำมันนู่นนี่นั่นนะครับมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันดีมากเลยนะครับอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็เราอาจจะแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆสามารถทำอะไรใหม่ๆกับตัวเองที่ไม่เคยทำไม่เคยลองทำหรืออะไรอื่นๆอีกมากมายในชีวิตนี้ที่อาจจะแบบไม่เคยทำมาก่อนประมาณนี้ครับ ก็อาจจะลองดูได้ในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวเพราะว่ามันสามารถลองผิดลองถูกได้เฮ้ยวันนี้ทำไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองใหม่อีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้เพราะว่ายังมีเวลาให้คุณทำอะไรใหม่ๆได้อีกเยอะเลยจะเป็นฝึกจัดสวนฝึกโยคะหรือว่าอื่นๆก็ลองดูฝึกทำอาหารอะไรประมาณนี้ครับ มีเวลาพักแล้วก็มีเวลาให้กับตัวเองเห็นไหมมันก็มีเวลาให้กับตัวเองด้วยเพราะว่าเวลามันเยอะแยะไปหมดเลยในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวงานก็ไม่ต้องทำก็ได้พักผ่อนเต็มที่คือ มันอาจจะแบบเขาเรียกว่าประมาณนี้นะอาจจะได้นอนดูซีรีส์ที่ค้างคาเช้าจะโดดเย็นโอ้ยไม่เบื่อเลยสนุกกับการทำกิจกรรมกับสัตว์เลี้ยงที่บ้านหรือว่ากับคนในครอบครัวนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ไปไหนเนี่ยบางทีเราได้มีเวลาอยู่กับเขามากขึ้นนะครับผมว่าคนที่มีสัตว์เลี้ยงเนี่ยต้องหยุดยาวอยู่บ้านแน่นอนสะสางงานที่ค้างคาแต่ว่าหยุดยาวไม่อยากให้ทำกิจกรรมสะสางงานที่ค้างคาแต่ถ้ามันเป็นงานที่มันค้างแล้วมันจะกลายเป็นแบบว่าเอ้ยดินพอกหางหมูอ่ะ มันแบบค้างต่อไปปีข้างหน้าปีข้างหน้าปีข้างหน้ามันสั่งสมไปเรื่อยๆผมก็ไม่อยากให้คุณค้างเอาไว้ก็ลองสะสางงานที่ค้างคากันดูครับกิจกรรมต่อไปครับอีกหนึ่งกิจกรรมก็สามารถที่จะทำได้ครับนั่นก็คือการทำความสะอาดและก็จัดบ้านใหม่ครับก็สามารถทำได้หยุดยาวทั้งทีก็ได้มีโอกาสทำสิ่งเหล่านี้แหละทำความสะอาดทิ้งของที่ไม่ใช้นำไปบริจาคจัดระเบียบของที่มีอยู่ให้มันเป็นระเบียบน่าหยิบน่าใช้สะดวกต่อการใช้งานมีเวลาในการกวาดบ้านถูบ้านมันจะมีมุมที่เราไม่เคยได้ทำความสะอาดเลยที่เราแบบรีบๆกวาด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 ไม่เคยได้ปัดไม่ได้ถูเวลาเราหยุดยาวๆเราก็จะมีโอกาสได้ทำกับมันครับ กิจกรรมต่อไปทำอาหารกินกับคนในครอบครัวอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็สามารถช่วยได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะที่ผมมาแชร์ในรายการครับถามว่าทำไมวันนี้รายการเราสบายมากเพราะว่าอยากให้คุณรู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายกับการฟังรายการในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ข้อดีของการอยู่บ้านในช่วงเทศกาลวันหยุดยาวแล้วทำกิจกรรมอะไรได้อีกบ้างนอกจากนี้ที่เกี่ยวกับบ้านเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio ต่ออีกหนึ่งช่วงครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089610 BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 0896106686
อยู่ด้วยกันต่อในรายการบ้านดีหาดใหญ่ by Smart Radio EP ที่ 30 ครับ กิจกรรมอยู่บ้านช่วงเทศกาลวันหยุดยาวครับ อยู่บ้านไม่ให้น่าเบื่อทำอะไรได้บ้างช่วงแรกเราก็บอกคุณผู้ฟังไปเยอะแล้วนะครับ มาช่วงนี้ก็ยังมีอีกหลากหลายกิจกรรมเลย ที่จะชวนหลาย ๆ คนไปทำกันในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวนี่เลย สำหรับกิจกรรมที่หลายๆคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วครับเรื่องหนึ่งผมว่าช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่หลายๆคนมักจะทำกันในช่วงของเทศกาลหยุดยาวอาจจะไม่ไปไหนก็คือเรื่องของการเคลียร์บ้านหรือว่าการปรับภูมิทัศน์ภายในบ้านให้รู้สึกว่าเอ้ยปีใหม่อ่ะมันเหมือนจะเป็นอะไรใหม่ๆบ้านเรารู้สึกโล่งสบายตาหรือแม้แต่กระทั่งการซ่อมแซมการรีโนเวทการปรับปรุงบ้านนะครับหรือถ้าบ้านใครที่มีพื้นที่สวนก็ไปดูแลสวนทำกิจกรรมต่างๆกับคนที่บ้านนะครับนอกเหนือด้วยวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งเรื่องที่น่ารู้ครับเกี่ยวกับคนรักบ้านนะครับ หยุดยาวๆทำอะไรได้บ้างหลายคนก็ถามหลายๆคนก็บอกว่าก็มีแล้วนะกิจกรรมในใจที่แบบว่าจะทำกันอะไรประมาณนี้ครับจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันก็เหมือนวันหยุดยาวของเราไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องอยู่กับบ้านตลอดเวลาครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเราก็ต้อง work from home ไปด้วยก็อาจจะไม่ได้ทำกิจกรรมทั้งหมดของบ้านเลยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันว่า1ปี1ครั้งที่เราพอจะทำได้อย่างเช่นการเก็บของเคลียร์บ้านจัดบ้านเพราะว่าถือเป็นช่วงเวลาดีๆนะครับที่เราจะได้หันมาใส่ใจบ้านมากขึ้นนะครับนอกจากที่จะปล่อยให้บ้านเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วสิ่งหนึ่งครับ ผมว่าความต้องการของคนในบ้านก็คือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นความสะอาดความสะดวกในการใช้ชีวิตหรือว่าไลฟ์สไตล์แบบเป็นของตัวเองมากขึ้นนะครับลองดูว่าเอ๊ะห้องนอนเรารกไปหรือเปล่าหรือว่าบ้านเราอ่ะมันรกไปหรือเปล่ารกตาไม่ค่อยสะดุดตาในการที่จะแบบว่านั่งทำงานหรือว่าแม้แต่กระทั่งกลับมาแล้ว นั่งลงพักผ่อนหรือว่า สามารถที่จะแบบนอนหลับได้แบบสบายใจ อาจจะมาจากอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเก็บแล้วก็การเคลียร์ในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำได้เหมือนกันนะครับ 2ลองหันไปมองสวนหน้าบ้านสิ่งที่เรารักที่สุดที่เราบอกว่าโอ้ยกว่าจะได้มามันยากมากเลยนะในสวนเนี่ยต้นไม้แต่ละต้นมันก็มีมูลค่าที่เราไปซื้อมาบ้างที่เราปลูกขึ้นมาบ้างครับใช้เวลาในการปลูกมันตั้งแต่ต้นเล็กๆกว่ามันจะโตขึ้นมาพอมันโตขึ้นมาแล้วเราไปขาดการดูแลครับไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเคยทำให้เขาบ้างหรือเปล่าต้นไม้นี่ก็เหมือนคนนะถ้าเราแบบไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้ทานอะไรเลยคุณผู้ฟังลองนึกดูเรากินแต่น้ำอย่างเดียวไปแบบเอาปล่อยให้ต้นไม้ไปหากินตามมีตามเกิดบางทีบางบ้านนะครับใต้พื้นดินเนี่ยเป็นพื้นปูนเลยครับต้นไม้เขาไม่สามารถจะแบบ ชอนชัยรากลงไปหาอาหารหรือว่าหาปุ๋ยกับตัวเองได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหันมาใส่ใจนะครับมันมีวัชพืชมันมีหญ้าอะไรที่เข้ามารบกวนเขาหรือเปล่าเราก็ลองดูนะเราก็แบบไปทำดูบ้างรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยถอนหญ้าอะไรประมาณนี้แหละก็ช่วยให้เขามีชีวิตชีวาขึ้นมาบ้างครับหรือว่าถ้าแบบไม่ค่อยมีเวลาดูแลมากๆเนี่ยอาจจะลองหาเทคโนโลยีใหม่ๆลองติดตั้งระบบการจัดการเกี่ยวกับเรื่องการให้น้ำเป็นเวลาการใส่ปุ๋ยอะไรประมาณนี้เป็นเวลาบางทีกิจกรรมเหล่านี้มันร่วมสามารถทำกับครอบครัวได้ครับไม่จำเป็นว่า เราจะต้องทำคนเดียวเสมอไปนะครับอันนี้ก็ช่วยได้ครับ กิจกรรมต่อไปสิ่งหนึ่งเลย กิจกรรมกับครอบครัวที่สามารถทำได้ในวันหยุดยาวๆเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของการอาจจะเป็นการทำอาหารร่วมกันมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่บางครอบครัวนะผมว่าแต่เชื่อไหมครับว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดีมากนะครับมีโอกาสทานอาหารร่วมกันมีโอกาสพูดคุยปรึกษาซึ่งกันและกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากในช่วงเวลาที่เราสามารถอยู่ด้วยกันและก็ลองใช้เวลาในการพูดคุยกันบ้าง365 วันคุณมีโอกาสได้คุยกับคนในครอบครัวมากน้อยแค่ไหนคุณมีโอกาสได้แชร์เรื่องราวต่างๆกับลูกๆหรือว่ากับคนในครอบครัวมากน้อยแค่ไหนมีโอกาสได้พูดคุยกันมากน้อยแค่ไหนโหยบางบ้านเนี่ยแทบจะหันหลังใส่กันเลยนะครับ จริงนะผมว่านะบางทีเนี่ยควรจะใช้โอกาสเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์นะครับมีอะไรที่ ลูกจะแชร์กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่ามีอะไรที่คุณพ่อคุณแม่คาใจลูกอยู่อยากจะถามอยากจะพูดคุยสร้างบรรยากาศในบ้านพูดคุยกันเป็นกันเองเปิดใจรับฟังอย่าให้มันเป็นปมต่อไปยาวๆต่อไปนานๆเพราะว่าถ้ามันปล่อยมันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆยาวๆนานๆเนี่ยบอกเลยนะครับว่ามันก็ไม่ได้อาจจะเกิดผลดีต่อตัวของคนในครอบครัวเองครับมันอาจจะเป็นผลที่แย่มากกว่าครับสิ่งนี้คือสิ่งที่อยากจะ ให้หลายๆคนหันมาใส่ใจมากขึ้น อ่ะไปดูอีกอย่างหนึ่งการจัดลำดับความสำคัญของ สิ่งต่างๆในบ้านด้วยนะครับหรือว่าแม้แต่กระทั่งการมีเวลาให้คนในบ้านหรือว่าการใช้เวลาจากการทำงานบ้านให้คุ้มค่าร่วมกันโดยให้สมาชิกเป็นคนที่ช่วยกันแบ่งเบาภาระนะครับ เหมือนการทำกิจกรรม5สอผมกำลังนึกกลับไปว่าเอ๊ะทำไมคนที่อยู่ในออฟฟิศอ่ะมีกิจกรรม5สอให้กับคนที่ออฟฟิศได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างในออฟฟิศเราได้นะครับแบบประมาณว่าโอเค สัปดาห์หน้าตรวจ5สอนะคะทุกคนพร้อมใจร่วมไม้ร่วมมือทำความสะอาดอย่างจริงจังไม่มีขนาดที่ว่าจะคิดว่าไม่ทำดีกว่าไม่เอาดีกว่านู่นนี่นั่นเลยไม่มีแต่มีแต่คนช่วยกันช่วยกันเพื่อที่จะให้ผ่าน5สอแต่ลืมแบบว่าเฮ้ยที่บ้านเราอ่ะเราก็มีสมาชิกมันก็เหมือนออฟฟิศเล็กๆออฟฟิศหนึ่งอะครับในบ้านเราที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณลูกนะครับที่จะต้องช่วยกันถ้ายิ่งเป็นครอบครัวใหญ่มีลูกหลายๆคนเนี่ยการใช้สิ่งของต่างๆมันก็ต้องกลับมาหาจุดพอดีว่าเอ๊ะจะต้องแบ่งพื้นที่อะไรยังไงให้คนในครอบครัวมันพอดีได้ด้วยผมว่าสิ่งนี้มันก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ดึงดูดให้ทุกคนสามารถทำกิจกรรมร่วมกันในช่วงเวลาของวันหยุดยาวได้ด้วยนะครับเห็นไหมครับว่าส่วนใหญ่อ่ะผมจะแนะนำเป็นกิจกรรมวันหยุดยาวให้กับหลายๆคนที่ อยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหนได้ทำกิจกรรมกับคนในครอบครัวด้วยกันนะครับ เพราะว่ามาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะมองเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 ที่มันยังแบบไว้ใจไม่ได้นะการระบาดของโควิดยังเกิดขึ้นอยู่นู่นนี่นั่นนะครับ สุดท้ายอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตามแต่อย่าลืมช่วงเทศกาลปีใหม่สำหรับคนในบ้านก็อย่าลืมมอบความสุขให้กันสังสรรค์เล็กๆน้อยๆในเทศกาลปีใหม่เอาแบบ ถ้าไม่ไปไหนก็สังสรรค์กันในครอบครัวแบบพอดีพอดีอะไรประมาณนี้มีกิจกรรมร่วมกันในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับอย่าปล่อยให้ปีใหม่เหมือนกับเป็นปีที่ผ่านไปแบบเฉยๆไม่มีอะไรเลยก็สามารถส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกอะทำอาหารกินร่วมกันหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับอันนี้ก็สามารถที่จะช่วยได้เพราะวันหยุดยาวปีใหม่ทั้งทีบางทีอยู่บ้านมันก็อาจจะเหมือนเบื่อนะแต่อยู่บ้านก็ไม่น่าเบื่อถ้าเราช่วยกันทำกิจกรรมนะครับ1ปีผ่านไปมีอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเกิดขึ้นกับเราครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้อง มอบเป็นของขวัญชีวิตให้กับตัวเราเองและคนในครอบครัวบ้างครับ ส่วนใครที่บอกว่าไม่ได้หยุดยาวปีใหม่ย้อนกลับไปฟัง EP ก่อนหน้านี้เรามีทริคดีๆในการเตรียมตัวเตรียมพร้อมก่อนที่จะเที่ยวในช่วงของเทศกาลปีใหม่ครับใครยังไม่ได้มีโอกาสได้ติดตามฟังก็อยากให้ลองกลับไปย้อนฟังใน EP ก่อนหน้านี้เลยฮะ คุณก็จะรู้ว่าจะต้องเตรียมตัวอย่างไรในเทศกาลปีใหม่นี้เพราะว่าถ้าคุณคิดจะไปเที่ยววันหยุดยาวคุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับในการตรวจสอบบ้านให้ดีต้องปลอดภัยนะครับต้องบอกว่าพยายามจะบอกให้ใครรู้นะว่าเราไม่อยู่บ้านเราจะไปไหนบางคนอ่ะโอ้โหโซเชียลจังเลยเช็คอินโชว์จังเลยไม่ใช่ครับหัวขโมยตาม Facebook คุณอยู่ฮะเดี๋ยวเขาจะเข้าบ้านคุณฮะน่ากลัวเหมือนกันนะครับในยุคนี้หรือว่าบางทีก็การทำบ้านได้เหมือนเป็นปกตินะครับแล้วก็การดูเรื่องของการระบบรักษาความปลอดภัยการเปิดไฟเอาไว้อะไรประมาณนี้ครับหรือว่าการติดตั้ง ระบบไฟในยามกลางคืนนะครับก็ช่วยได้ครับเป็นระบบโซลาร์เซลล์กลางคืนมันติดเองอะไรประมาณนี้ก็ช่วยได้อยู่นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเคยแนะนำกันเอาไว้แล้วก่อนที่จะไปไหนก็ตามแต่ในช่วงของเทศกาลหยุดยาวปีใหม่นี้ครับ นี่คือเรื่องราวดีๆในช่วงของรายการ BANDEE HATYAI by Smart Radio เราคุยแบบสบายๆครับวันนี้พร้อมกับเพลงเพราะๆให้คุณได้ฟังกันด้วยคุณจะได้รู้ว่าปีใหม่ถ้าไม่อยู่บ้านต้องทำอย่างไรหรือว่าถ้าอยู่บ้านจะต้องจัดการกับตัวเองและคนในครอบครัวอย่างไรดีเมื่อเราไม่ไปไหนและเราก็จะมีความสุขได้เหมือนคนอื่นเขาครับ
BANDEE HATYAI หาดใหญ่บ้านดี ทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดี 11 โมงถึงเที่ยงวันที่นี่ Smart Radio 104 สงขลา สนับสนุนโดยบ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ท่าข้าม บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่ เปิดจองโซนหน้าเพียง 5,000 บาท สนใจติดต่อ 089-610-6686 บ้านกาญจนทรัพย์แกรนด์ฉลองเปิดเฟสใหม่ โซนหน้า บ้านเดี่ยวชั้นเดียว และบ้านเดี่ยว 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์น รับโปรโมชั่นสุดพิเศษ จองเพียง 5,000 บาท ฟรีโอน ฟรีจำนอง ฟรีเฟอร์มูลค่าสูงสุดถึง 500,000 บาท ทำเลศักยภาพเดินทางสะดวก อีกหนึ่งโครงการจากบ้านกาญจนทรัพย์ โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์พิเศษ ราคา presale เริ่มต้นเพียง 4.29 ล้านบาทเท่านั้น สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook กาญจนทรัพย์หรือโทร 089-610-6686
BANDEE HATYAI by Smart Radio ครับขอบคุณทุกการติดตามจากคุณผู้ฟังในรายการด้วยวันนี้นะครับขอบคุณบ้านการชนะทรัพย์ด้วยโปรแบบ double ส่งท้ายปี รับไปเลยคูณ3ครับ ลดราคาไม่พอจองถูกไม่พอรับไปด้วยครับ ส่วนลดเฟอร์นิเจอร์มูลค่าถึง 500,000 บาทครับและก็ แถมฟรีเฟอร์นิเจอร์มูลค่าถึง 500,000 บาทครับและก็ยังมีรถไฟฟ้า1คันรวมกับทองคำหนัก2บาทรับทันทีณวันโอนจองบ้าน ตามที่เงื่อนไขของโครงการกำหนดวันนี้ถึง31ธันวาคมนี้ที่โครงการกาญจนทรัพย์แกรนด์กาญจนทรัพย์แกรนด์ไพรซ์กาญจนทรัพย์นาหม่อมนะครับทุกโครงการ เรา สร้างบ้านด้วยความใส่ใจวัสดุคุณภาพพร้อมระบบความปลอดภัยเชื่อมั่นได้เลยนะครับพร้อมกับอีกหลากหลายโครงการที่เราเคยเปิดให้คุณเป็นเจ้าของมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่า3โครงการนี้รีบเป็นเจ้าของด่วน 074-801-456 089-610-6686 ครับ นี่คือทั้งหมดของรายการBANDEE HATYAI by Smart Radio สำหรับวันนี้ขอบคุณการติดตามครับขอบคุณทุกๆเพลงเพราะที่คุณผู้ฟังเลือกกันเข้ามาในรายการด้วย มีหลายข้อความเหมือนกันนะครับแต่ว่า จะบอกว่า มันอาจจะไม่ทันทั้งหมดนะครับไว้วันพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเดิม ที่ Smart Radio 104 สงขลาส่งท้ายด้วยเพลงนี้ฮะเป็นเพลงเก่าๆครับ ไม่รู้ว่าได้2เพลงหรือเปล่านะเนี่ย ถ้าได้2เพลงอีกเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมเปิดให้ด้วยนะครับที่ขอมา วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ